สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบและหลงใหลในไก่แจ้สวยงามนะครับผม แอบมาชมเด็กๆกันหน่อยนะครับผมไก่แจ้บ้านบางเล็กนะครับก็รีวิวเด็กน้อยคอยรักนะครับผม อันนี้นะครับก็อายุอยู่ที่ประมาณ1เดือนครึ่งนะครับเกือบๆที่จะ2เดือนแล้วนะครับร่างกายแข็งแรงล่ำซำนะครับกินเก่งกินจุอย่างนี้ใครจะ ชอบล่ะ <laughs> ใครอยากจะเอาไปอยู่ด้วยเลยจ้ะนะครับอันนี้ก็สีเบญจรงค์นะครับสีขาวหางดำนะครับสีทอง นะครับสีทองมีเพศผู้1ตัวนะครับเพศเมียบางเห็นแล้วนะ3ตัว ไอ้2ตัวสิพูดผิดนะครับเนี่ยตัวที่1นะครับเพศเมียนะตัวที่2นะครับเพศเมียตัวนี้ นะครับผมส่วนเบญจรงค์ก็จะมีนะมีผู้นะครับอันนี้เพศเมียนะฮะเรามาดูกันห่างๆนะครับมาดูภาพรวมๆนะครับมีป่าเหลืองด้วยนะครับป่าเหลืองนี่เป็นเพศเมีย เพศเมียเหมือนจะ2ตัวนะเพศผู้อยู่ตรงไหนเอ่ยนะเจอแล้วนะครับเพศผู้นะครับป่าเหลืองเพศผู้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมโอเคนะครับไก่แจ้บางลิกก็ให้เพื่อนๆได้ชมกันความน่ารักของเสน่ห์นะเสน่ห์ของไก่แจ้อัญมณีมีชีวิตอัญมณีเดินได้จ้ะ ไก่แจ้บางลิกบ๊ายบาย